สวัสดีนะคะ เพื่อนๆนะคะชาวคอตัวเลขทั้งหลายนะคะ คอโคนชอบตัวเลขนะคะ สิบบนเรามาต่อเลยนะคะ แปดศูนย์เก้าสามสองนะคะ วันนี้เราจัดไปที่ มันจะเป็นเลขนี้นะคะ สามเก้านะคะ สามเก้ากับหัวหนีสามหกนะคะ แปดเก้ากับหัวหนีแปดหกนะคะ แล้วก็ สองเก้า กับหัวหนีสองหก ศูนย์เก้ากับหัวหนีศูนย์หกนะคะ ตามนี้เลยนะคะเจาะแปดชุด จะให้กันที่หนึ่งค่ะหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งแปดแล้วก็เบิ้ลนะคะ เบิ้ลเก้าเก้าแปดแปดนะคะหนึ่งหนึ่งค่ะ ตามนี้แหละนะคะตัวนี้ แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ หนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดตัวหนึ่งเบิ้ลนะคะ เบิ้ลเอาแค่นี้พอนะคะ เบิ้ลใครงบน้อยก็เจ็ดเจ็ดก็เก้าแปดแปดหนึ่งหนึ่งนะคะ เด่นของเขานะคะ ตามนี้เลยนะคะสิบบนนะคะสามตัว สามตัวสายลูด สายลูดสองตัวก็ฟันที่สาม นะคะ ฟันที่สามรอง แปดนะคะตัวนี้ ฟันที่สามรองเก้าค่ะขออภัย ฟันสามนะคะรองเก้าค่ะ สามเก้าแปดนะคะ ศูนย์เก้าแปดนะคะ แล้วก็ สองเก้า สองเก้าหนึ่งหนีไปหนึ่งนะคะหรือไม่ก็หนีเป็นเจ็ดนะคะ หนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งก็จะเป็นสองเก้าเจ็ดนะคะ เลขมาประมาณนี้นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะหลังหวยออกนะคะอย่าเชื่อจนกว่า หวยจะออกตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์ วิเคราะห์นิเคอิวันนี้นะคะ เลขวิเคราะห์นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะตามนี้เลยนะคะ นะ พอหอมปากหอมคอวันนี้ วันนี้วันที่สิบเดือนเก้านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามตัวนี้ก็ปาไปก็เดือนกันยาแล้วนะคะเร็วมากนะคะปีนี้ เพิ่งแวบเดียวปีใหม่นะจะสิ้นปีอีกแล้วนะคะ นะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนิเคอิ ทั้งเช้าและบ่ายนะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะ เรามาลุ้นเช้าก่อนนะคะ เช้าไม่มาก็จัดที่บ่ายเลยนะคะ นะขอบคุณค่ะที่ติดตามไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอให้โดนกันเต็มๆด้วยนะคะ